ในยุคสมัยก่อน มีตำนานและเรื่องราวลึกลับ เกี่ยวกับการเดินเรือมากมายให้เราได้พูดถึงกัน คงด้วยเพราะการเดินเรือในแต่ละครั้งมักจะพบกับความยากลำบากและอันตรายที่สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาอยู่บ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเส้นทางการเดินเรือที่แสนจะยากลำบาก หรือสภาพอากาศไม่เคยเอื้ออำนวยให้เลย ทั้งพายุและคลื่นทะเล นี่ยังไม่พูดถึงโจรสลัดกับสิ่งมีชีวิตใต้น้ำอีกนะครับ แต่เรื่องราวที่มีเยอะที่สุดคงหนีไม่พ้นการหายตัวไปอย่างลึกลับกลางทะเลเป็นแน่ และเรื่องราวของวันนี้ก็เช่นกัน กับเรือ Mary Celeste การหายตัวไปอย่างลึกลับของเหล่าลูกเรือ กับปริศนาที่ไร้คำตอบ ถ้าคุณพร้อมที่จะฟังแล้ว ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dark Library ห้องสมุดที่จะเต็มไปด้วยเรื่องเล่า ตำนาน และประวัติศาสตร์ลึกลับทั่วโลก เรื่องราวของวันนี้พร้อมแล้ว เอาวิจารณญาณของคุณมาใกล้ๆ แล้วมาฟังกันครับ เรื่องราวนี้ต้องย้อนอดีตกันไปเมื่อ 130 ปีก่อน เรือเดอีกราเซีย เรือบรรทุกสินค้าของประเทศอังกฤษ ได้เดินเรือมาถึงกลางมหาสมุทรแอตแลนติกตอนเหนือ กัปตันเดวิดมัวร์เฮาส์ กัปตันของเรือเดอีกราเซีย ได้มองเห็นเรือใบลำหนึ่งลอยอยู่กลางทะเล เมื่อนำเรือเข้าไปใกล้พบว่าเรือใบลำนั้น มีชื่อสลักเอาไว้อยู่ว่า Mary Celeste ทางกัปตันเดวิดเมื่อเห็นชื่อเรือก็นึกขึ้นได้ว่า ไม่กี่วันที่ผ่านมา ก่อนหน้าที่เขาจะออกเดินเรือมายังแอตแลนติกตอนเหนือ เขาเคยเจอกับกัปตันเรือที่ชื่อบริกส์ซึ่งเป็นกัปตันของเรือ Mary Celeste มาก่อน เพราะว่าเรือสองลำนี้เคยไปจอดเทียบท่ารอขนส่งสินค้าอยู่ใกล้กันในแม่น้ำอีสต์เมืองนิวยอร์ก ตัวกัปตันบริกส์ที่เป็นกัปตันเรือ Mary Celeste ได้นำภรรยาและลูกสาวที่ชื่อโซเฟียมาทิลดาอายุ2 ขวบมาด้วย ในส่วนของเรือ Mary Celeste นั้น เป็นเรือที่ขนส่งสินค้าประเภทแอลกอฮอล์ดิบ ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง 35,000 เหรียญ ซึ่งจะขนแอลกอฮอล์ดิบเหล่านี้ไปยังประเทศอิตาลี พร้อมด้วยสมาชิกบนเรือทั้งสิ้น 10 ราย ซึ่งเรือ Mary Celeste นี้เอง ได้ออกเดินทางก่อนหน้าเรือเดอีกาเซีย เพียงแค่ 8 วันเท่านั้น และเหตุใด เรือ Mary Celeste ถึงได้มาโผล่อยู่ตรงหน้าเขากันนะ หลังจากที่กัปตันเดวิดได้พบเจอกับเรือ Mary Celeste ที่ลอยอยู่กลางทะเลนั้น เขาก็ได้งุนงงเป็นอย่างมาก จึงได้ให้ลูกเรือขึ้นไปสำรวจบนเรือ Mary Celeste ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ซึ่งลูกเรือของเขาก็ได้ขึ้นเรือไปสำรวจตามคำสั่งของกัปตันเดวิดและกลับมารายงานว่า บนเรือไม่มีวี่แววของสิ่งมีชีวิตใดอยู่เลย เหมือนจะไม่มีใครอยู่บนเรือมาหลายวันแล้ว แต่ที่น่าแปลกใจก็คือข้าวของทุกอย่างกลับยังคงอยู่ครบถ้วน มีสิ่งของบางอย่างของลูกเรือเสียหายไปบ้าง แต่โดยรวมทุกอย่างก็ดูปกติดี ดาดฟ้าของเรือเปียกน้ำอยู่เยอะมาก มีน้ำอยู่เป็นหย่อมๆตามส่วนต่างๆของเรือ และส่วนของชั้นล่าง มีน้ำทะเลท่วมอยู่ อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ บ้างก็ล้มระเนระนาด บ้างก็แตกหัก แต่สิ่งของส่วนใหญ่ยังอยู่ครบ แม้กระทั่งตัวสินค้าสำคัญที่เป็นแอลกอฮอล์เอง ก็ยังคงอยู่ครบถ้วนไร้ความเสียหายใดๆเลย จากการรายงานของลูกเรือเดอีกราเซีย มีบางสิ่งที่หายไปนั่นก็คือน้ำจืด เรือชูชีพ ทะเบียนเรือ และอุปกรณ์สำคัญในการเดินเรือมากมาย เช่น โครโนมิเตอร์ ซึ่งเป็นนาฬิกาที่เที่ยงตรงมีความแม่นยำเป็นพิเศษ โดยจะเน้นใช้ในการนำทางทางทะเล และยังมีอุปกรณ์นำทางอีกหลายชนิดที่หายไปด้วย เมื่อกัปตันเดวิดได้ยินแบบนั้น ก็ยิ่งเป็นห่วงมากขึ้น เลยลงไปสำรวจเรือ Mary Celeste ด้วยตัวเอง เขาตรวจดูทุกซอกทุกมุมภายในเรือ แล้วก็พบว่าในส่วนบริเวณห้องนอนของกัปตันและลูกเรือ ยังมีสภาพปกติ เหมือนว่ายังมีคนอยู่ มีของเล่นและเสื้อผ้าวางอยู่เกลื่อนกลาดเต็มไปหมด เหมือนเพิ่งผ่านการใช้งานมาได้ไม่นานมากนัก ภายในส่วนของที่รับประทานอาหาร ก็ยังพบอาหารที่ทานเหลือทิ้งเอาไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นพวกไข่ลวก ขนมปัง จานซุปที่วางอยู่บนโต๊ะ และยังพบไปป์และรองเท้าบูททิ้งเอาไว้อย่างเป็นระเบียบอีกด้วย เมื่อเดินสำรวจไปยังห้องของต้นหน ก็พบว่าเจอจดหมายที่เขียนเกริ่นเอาไว้แค่ถึงสุดที่รัก และก็ไม่มีข้อความอะไรต่อ เหมือนกับว่าต้นหนรำลึกถึงภรรยาอยู่ แต่แล้วก็ต้องรีบวางมือไปทำบางอย่างที่สำคัญมากๆ หรือนั่นอาจจะเป็นเหตุที่ทำให้ลูกเรือหายไปก็ได้ เมื่อสำรวจต่อไปก็พบว่ามีบันทึกของการเดินเรือ แต่มันถูกฉีกออกไปหลายหน้ามาก ซึ่งพวกเขาคาดเดากันว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่าง จนทำให้กัปตันเรือตัดสินใจสละเรือ Mary Celeste แล้วใช้เรือชูชีพอพยพลูกเรือออกไป ในบันทึกการเดินเรือนั้น เมื่อเปิดดูแล้วพบว่ามีการบันทึกครั้งสุดท้ายในวันที่ 25 พฤศจิกายน ซึ่งนับได้ประมาณ 10 วันก่อนที่เรือเดอีกราเซียจะมาเจอเรือ Mary Celeste ลอยอยู่กลางทะเล ในวันที่ 25 นั้น อยู่ห่างจากตำแหน่งปัจจุบันถึง100 ไมล์ นั่นหมายความว่าเรือ Mary Celeste ล่องลอยมาเองถึง100 ไมล์ทะเล หรือประมาณ 185.2 กิโลเมตร โดยไร้คนบังคับทิศทาง กัปตันเดวิดยังคงเดินสำรวจต่อและพบว่ามีรอยฟันเป็นแผลตรงกาบเรือ ซึ่งน่าจะเกิดจากอาวุธที่มีคม กัปตันเดวิดตัดสินใจลากเรือ Mary Celeste มาเทียบท่าที่ประเทศอังกฤษ เพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบว่า เกิดอะไรขึ้นกับเรือ Mary Celeste กันแน่ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบของประเทศอังกฤษได้สันนิษฐานเอาไว้ว่า อาจจะเกิดกบฏขึ้นบนเรือ อาจจะมีลูกเรือคนใดคนหนึ่งแอบดื่มเหล้าจนเมา และขาดสติก่อนจะก่อกบฏทำร้ายกัปตันและครอบครัว และสุดท้ายต้องใช้เรือชูชีพหนีไป แต่การสันนิษฐานนี้ค่อนข้างจะย้อนแย้งกับสถานการณ์ที่มันควรจะเกิดขึ้น เพราะหากลูกเรือจะยึดเรือหรือสมบัติบนเรือแล้วนั้นทำไมต้องนั่งเรือชูชีพหนีไปด้วย จากหลักฐานที่พบบนเรือนั้น สมบัติหรือสิ่งของต่างๆ รวมกระทั่งสินค้าก็ยังอยู่ครบ และอีกอย่างเรือลำนี้มีสมาชิกเพียงแค่ 10 คนเท่านั้น ประกอบไปด้วยกัปตันบริกส์ ภรรยาและลูกสาว ต้นหน รองต้นหน และลูกเรืออีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งมีจำนวนน้อยเกินกว่าที่จะก่อกบฏได้ และที่สำคัญ แอลกอฮอล์ที่อยู่บนเรือนั้น เป็นแอลกอฮอล์ดิบที่มีฤทธิ์รุนแรงเป็นอย่างมาก หากใครดื่มกินเข้าไปก็อาจจะปวดท้องและทรมานจนแทบขาดใจแล้วแน่ๆ ดังนั้น ด้วยพยานและหลักฐานทั้งหมด เจ้าของเรือ Mary Celeste ชาวอเมริกัน จะได้นำเหตุผลต่างๆ ไปโต้แย้งกับข้อสันนิษฐานของตำรวจอังกฤษ ซึ่งในที่สุดตำรวจอังกฤษก็ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรือ Mary Celeste กันแน่ จนมันได้กลายเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ เมื่อเวลาผ่านไปหลากหลายคนต่างคาดเดากันว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรือลำนี้กันแน่ และนี่คือทฤษฎีที่เหล่านักสืบช่วยกันคิดขึ้นมาครับ 1. เรือ Mary Celeste อาจโดนโจรสลัดบาบารีที่เป็นโจรสลัดมุสลิม ที่ก่อความไม่สงบในบริเวณแอฟริกาตอนเหนือมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 11 ปล้น ซึ่งข้อสันนิษฐานนี้ยังไม่มีน้ำหนักมากพอ เพราะว่าโจรสลัดจะปล้นยังไงในเมื่อสิ่งของบนเรือทั้งหมดยังอยู่เกือบครบ รวมถึงแอลกอฮอล์ดิบที่มีมูลค่ามหาศาลขนาดนั้น 2. มีสัตว์ร้ายขนาดยักษ์จากใต้ท้องทะเลมาโจมตีเรือ นั่นอาจเป็นที่มาทำให้เรือเสียหายและสมาชิกบนเรืออาจพากันหนีตายโดยใช้เรือชูชีพ แต่แน่นอน ถ้าเป็นจริงยาย Mary Celeste ยังคงลอยมาได้ไกลเกือบ 200 กิโลเมตร และความเสียหายที่เกิดขึ้นบนเรือ มันดูน้อยเกินกว่าที่จะถูกสัตว์ยักษ์จู่โจม 3. มันอาจจะเกิดจากมนุษย์ต่างดาว ที่มาลักพาตัวสิ่งมีชีวิตบนเรือไปทั้งหมด แต่ข้อนี้ก็มีข้อโต้แย้งอีกเช่นกันว่า หากมนุษย์ต่างดาวลักพาตัว แล้วทำไมเรือชูชีพถึงหายไปล่ะ หรือมีคนนำเรือชูชีพลงและเตรียมจะลงเรือแต่แล้ว ก็โดนลักพาตัวไปเสียก่อน อันนี้ก็น่าคิดนะครับ และข้อที่ 4 ข้อสุดท้าย สันนิษฐานเอาไว้ว่าอาจจะเกิดจากเหตุการณ์อะไรบางอย่าง ที่เกี่ยวข้องกับการที่ถังแอลกอฮอล์ใต้ท้องเรือเสียหาย และผนวกกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวหรือพายุ จนทำให้กัปตันคิดว่าเรืออาจจะระเบิด จนต้องให้ลูกเรือทุกคนสละเรือทิ้ง ซึ่งพวกเขาก็อาจจะลอยไปติดเกาะและได้รับความช่วยเหลือ หรืออาจจะฝ่าคลื่นลมไม่ไหว และจมหายไปกลางมหาสมุทรในที่สุดก็เป็นได้นะครับ ซึ่งเจ้าข้อสันนิษฐานนี้มีความเป็นไปได้มากที่สุดแล้ว เพราะใครจะรู้ล่ะว่า ความหวาดระแวง และความกลัวจะบีบให้คนเราทำอะไรได้บ้าง แต่อย่างไรก็ตาม มันก็อาจจะมีเหตุผลอื่น ที่ทำให้เหล่าลูกเรือหายตัวไป เพราะไม่มีใครรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น และหลังจากนั้นพวกเขา10 คนยังมีชีวิตอยู่ต่อไปหรือไม่ พวกเขาหายไปไหน ถ้ายังมีชีวิตอยู่ ทำไมถึงไม่แสดงตัวตนออกมา ซึ่งด้วยปริศนาต่างๆ นานามากมายนี่เอง การหายตัวไปของลูกเรือ Mary Celeste ก็กลายเป็นปริศนามาแล้ว 130 ปี และจะยังคงเป็นอย่างนั้นต่อไป เอาละเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ก็ได้จบลงไปแล้ว หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับความบันเทิง ความรู้ไปไม่มากก็คงจะน้อยนะครับ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ ก็ขอช่วยกดไลค์และกด Subscribe ติดตามเราและรอรับชมเรื่องราวต่อไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ต้องขอไปก่อน สวัสดีครับ